สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านคะ ทางโรงพยาบาลตากใบได้จัดทำสื่อ วี ดี ทัช เพื่อเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องของอำเภอตากใบเข้ารับการฉีดวัคซีน นอกจากนี้เรายังมีบทสัมภาษณ์ของผู้ได้รับการฉีดวัคซีนไปเชิญชมค่ะ
สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนชาวอำเภอตากใบ ผมนายสังคมเกิดก่อนายอำเภอตากใบ ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน ชาวอำเภอตากใบทุกท่านนะครับ ในเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ ขอให้พี่น้องประชาชนได้ร่วมมือกันนะครับ ในการป้องกันนะครับ การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับ ด้วยการเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับ ก็คืออยู่ห่างกันนะครับ ไม่รวมตัวกันในที่ชุมชน ประการที่สอง อยากให้ทุกคนสวมหน้ากากอนามัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะที่ออกจากบ้านนะครับ เมื่อไปในสถานที่ที่คนหมู่มากก็ฝากพวกเราช่วยกันตรวจวัดอุณหภูมิวัดไข้นะครับ แล้วก็หมั่นใช้เจลล้างมือนะครับ และที่สำคัญขอให้พวกเราช่วยกันโหลดแอปพลิเคชันไทยชนะนะครับ ขณะนี้ก็เริ่มฉีดกันแล้วนะครับ ในส่วนอำเภอตากใบเนี่ย เราเริ่มรณรงค์ให้พี่น้องประชาชน ผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป แล้วก็กลุ่มบุคคลที่มีโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะครับ มาลงทะเบียนแอปพลิเคชันหมอพร้อม หรือว่าอีกประการหนึ่งนะครับ ก็จะมีอสมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ลงพื้นที่นะครับ ไปเคาะประตูบ้าน เพื่อเชิญชวนพี่น้องประชาชนทั้งหลายนะครับ ร่วมกันลงทะเบียนเพื่อฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับ ในส่วนตัวของผมเองนะครับ ได้ฉีดวัคซีนแล้วสองครั้งนะครับ ผมฉีดวัคซีนของบริษัทซิโนแวคของประเทศจีนนะครับ พอฉีดเสร็จเนี่ยนะครับ ทางโรงพยาบาลได้ดูอาการเราครึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้าเราไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีผลกระทบนะครับ ก็จะสามารถกลับบ้านได้นะครับ ซึ่งผมเองฉีดสองเข็มไม่ปรากฏว่ามีผลกระทบอะไรเลยนะครับ อำเภอเราอำเภอตากใบอยู่ในอำเภอชายแดนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องฝากพี่น้องประชาชนนะครับ ให้มาร่วมกันฉีดวัคซีนเพื่อลงทะเบียนเพื่อฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า กันอย่างครบถ้วนและก็ทั่วถึงครับ ขอบคุณครับ
ก็ตอนนี้มาฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับที่โรงพยาบาลตากใบครับ ฉีดครั้งนี้เป็นครั้งที่สองครับ ก็คือเข็มที่สองนะครับ เข็มแรกก็ฉีดไปเมื่อเดือนที่แล้วครับ เข็มที่สองกับเข็มแรก ฉีดไม่เจ็บเลยครับนะคุณพยาบาลที่นี่มือเบามากครับ ไม่เจ็บเลย แล้วก็หลังจากฉีดไปแล้วทั้งสองเข็มผลข้างเคียงก็ไม่มีนะครับ ไม่มีเลย เพราะว่า โรงพยาบาลก็จะให้นั่งสังเกตอาการก่อน สามสิบ นาทีนะครับ ถ้ามีอาการแพ้ก็จะมีเจ้าหน้าที่แพทย์แล้วก็คุณพยาบาลมาคอยให้คำแนะนำ นะครับ ตอนนี้ก็ฉีดครบ สอง เข็มแล้วครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรสำหรับการฉีดวัคซีนครับ ก็อยากจะเชิญชวนให้ ประชาชนนะครับมาฉีดกันเยอะๆครับ เพราะว่าเมื่อเราฉีดกันเยอะๆเนี่ยมันก็จะกลายเป็นภูมิคุ้มกันหมู่นะครับ ซึ่งทำให้ในเรื่องของโควิด สิบเก้า ที่แพร่ระบาดอยู่เนี่ยก็จะลดน้อยลงนะครับ แล้วก็กลายเป็นโรคที่เป็นเหมือนกับเป็นไข้หวัดเป็นหวัดธรรมดานะครับ อาการก็จะไม่ ถึงชีวิตนะครับ เมื่อเป็นแล้วนะครับ ก็จะเป็นเหมือนคนเป็นไข้เป็นหวัดธรรมดา แล้วก็สิ่งสำคัญก็จะได้ใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับ ได้ออกไปไหนมาไหนได้ แล้วก็ไม่ต้องคาดแมส นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกๆคนมาฉีดนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ วันดีอุยสกุลนะคะ สาธารณสุขอำเภอตากใบค่ะ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวตากใบทุกท่านนะคะ ให้มารับฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะ และก็ขณะนี้เราจะมีพี่น้องสาธารณสุข อสม กำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะ เดินเคาะประตูบ้านท่านเพื่อสำรวจรายชื่อผู้ที่ประสงค์จะฉีดวัคซีนนะคะ ก็ขอความร่วมมือจากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะคะสำหรับตัวดิฉันเองก็ได้รับการฉีดวัคซีนครบแล้วสองเข็มนะคะ อาการ ข้างเคียงเล็กน้อยก็คือปวดตรงต้นแขนเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ สำหรับท่านที่มีความกังวล มีความวิตกกังวล เรื่องอาการข้างเคียงของวัคซีนนะคะ ก็ขอให้ท่านคลายความวิตกกังวลได้นะคะ ก่อนฉีดและหลังฉีดจะมีหมอพยาบาลเฝ้าสังเกตอาการเป็นอย่างดีค่ะ ขอให้ท่านมั่นใจได้นะคะ
ผมฉีดแล้วครับ ตอนแรกลังเล ฉีด ไม่ฉีด หรือรอก่อนดี ที่ตัดสินใจฉีด เพราะว่าผมต้องทำงานดูแลผู้ถูกกักตัว ที่เดินทางกลับมาจากพื้นที่ระบาดคือประเทศมาเลเซียด้วยใน local quarantine ฉีดแล้วโอกาสติดเชื้อลดลงครึ่งหนึ่ง และยังช่วยป้องกันคนในครอบครัวได้อีกด้วย
วันนี้มาฉีดวัคซีนค่ะ ก็หลังจากฉีดเข็มแรกไปแล้วนะคะ ก็ไม่มีอาการปวดเมื่อยไม่มีอะไรเลย คือแค่รู้สึกเหมือนกับว่า ฉีดยาธรรมดานะคะ ก็ อยากเชิญชวนนะคะ ให้พี่น้องเราอสมหรือเอ่อประชากรหรือว่าใดๆญาติพี่น้องเราทุกคนนะคะ มาฉีดเลยค่ะ มาฉีดวัคซีนป้องกันโควิดกันนะคะ ขอยืนยันค่ะว่าไม่ได้มีผลข้างเคียงใด ๆ เลย ทดลองกับตัวเองแล้ว โอเคเลยค่ะ
ขอเชิญพี่น้องชาวตากใบ มารับการฉีดวัคซีนได้จากโรงพยาบาลตากใบตั้งแต่เดือนมิถุนายนนี้เป็นต้นไป การฉีดวัคซีนมีความสำคัญในการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ การที่ประชาชนชาวตากใบมีภูมิคุ้มกันหมู่ จะทำให้เรามีภูมิคุ้มกันในการสู้กับโรคโควิด และมีอัตราการติดเชื้อที่ต่ำลงครับ ถ้าท่านสนใจสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขใกล้บ้านของท่านได้ หรือถ้าอยู่ในเขตตากใบ ท่านสามารถแจ้งติดต่อ โรงพยาบาลได้โดยตรง ชาวตากใบมาร่วมกันสร้างภูมิคุ้มกันหมู่กันนะครับ